สวัสดีครับ วันนี้เราชาว Sound Republic นะครับ Channel นะครับ เราก็จะมีสินค้ามาไลฟ์กันอีกหนึ่งรายการนะครับ วันนี้จะเป็นการไลฟ์สินค้าของแบรนด์ Wharfedale Pro จากประเทศอังกฤษนะครับ จะเป็นลำโพงแนวเขาเรียกว่าแนว Background Music แนวคอลัมน์ที่กำลังฮิตฮอตกันอยู่ขณะนี้นะครับ จะเป็นรุ่น Pro Grammy นะครับ Pro Grammy 502 ครับ Pro Grammy 502 จะเป็นลำโพงที่สำหรับออกแบบมาสำหรับงาน Background Music แบบโหดๆเลยเล่นดังๆได้นะครับสำหรับติดตั้งในวัดในโบสถ์ในห้องประชุมนะครับแล้วก็คาราโอเกะแล้วก็งาน background ต่างๆ ที่ต้องการความสวยงาม ลำโพงเล็กเล็กๆนะครับ แต่ว่า ให้เสียงขนาดใหญ่ ตามประสบการณ์ก็ลำโพงขนาดเล็กเนี่ยนะจะมี ขนาด 5 นิ้ว 2 ทาง 5 นิ้ว 2 ทาง แล้วก็จะมีขนาด 5 นิ้ว 6 ดอก 2 ทางนะครับ มีทั้งเซตเลย Pro Grammy Series นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับ ด้านนี้เลย ก็เริ่มต้นจาก ตัวนี้นะครับ นะฮะ ส่วนประกอบก็คือก็ ของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด 5 นิ้วนะครับ มีขนาด 5 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็มีลำโพง horn เสียงแหลมเป็นไทเทเนียมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ driver ขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น Pro Grammy 502 นะครับ ด้านหลังก็นี่นะครับ เป็นด้านหลังมีต่อไว้นะครับ มี input แบบเขาเรียกว่า แนว commercial ที่แบบว่าติดตั้งถาวรได้นะครับ การติดตั้งถาวรของตัว Pro Grammy ตัวนี้นะครับ Pro Grammy 502 ตัวนี้นะครับ ทาง Wharfedale Pro เนี่ยให้ตัวตู้เป็นตัวไม้ MDF แล้วก็ damp ตู้แบบแข็งแรงมากนะครับ สามารถถอดออกมาใช้หกเหลี่ยมนี่นะครับ ถอดออกมานะครับ ใช้หกเหลี่ยมถอด ออกมา แล้วก็สามารถลิงก์กับแขวนผนังได้แข็งแรงมาก ลดการสั่นสะเทือนได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าใช้ เหล็กขนาดหกเหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ มีข้างล่างข้างบนตัวตู้แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็มีสเปคบอกชัดเจนนะครับ สเปคบอกชัดเจนขนาดกำลังขับนะครับ อยู่ที่200 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ passive นะครับ แล้วตัวก็จะเป็นมีตัว T ด้วยนะครับ ตัว T ก็เป็นแบบ transformer นะครับ ซึ่งเป็น body เดียวกัน แต่ว่ามี transformer ในตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ back เป็นแบบ 8 โอห์มนะครับ ส่วนประกอบที่เขาให้มาก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีขาให้มานะครับ แถมให้มาเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อขาเพิ่มนะครับ เราจะติดแบบไหนก็ได้นะครับนะครับ วิธีติดขาแล้วก็อย่างเช่นว่าเรายิงสกรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดนี่เลย จะติดแบบ อ่ะอย่างนี้ก็ได้หมุนอย่างนี้ก็ได้ ติดอย่างนี้ก็ได้ครับ จะติดยังไงอย่างที่เราชอบครับ ก็แค่ ยิงสกรูเข้าไปนะครับ ยิงสกรูเข้าไปรูนี่ก็เป็นรูร้อยสาย ติดได้ตัวนอน ติดคว่ำติดเอียง ติดหงาย ได้หมดนะครับ ติดตามที่เราชอบนะครับ ปกตินี่ผมก็จะใช้งานเกี่ยวข้องกับพวก ห้องประชุมขนาดที่เป็นแบบ VIP นะครับ เป็นห้อง VIP หรือว่าเป็นห้องที่ต้องการประชุมแบบ มีเสียงประกอบแบบชัดๆผมก็จะไปติดตามห้องประชุมต่างๆ การติดก็ง่ายง่ายได้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ติดเข้าไปครับ แล้วก็ ลักษณะการใช้งานก็ง่ายๆครับ นี่ครับ การทำงานของเขาก็นี่ครับ ก็จะเป็นถ้าประกอบออกมาอย่างนี้ครับ นะครับ ก็หมุนได้ครับ ติดยังไงก็ได้ครับ นี่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ติดเข้าด้านข้างนะครับ เราก็ติดหมุนไอ้นี่มาด้านข้างได้ครับ ติดตรงกลางก็หมุนมาตรงกลางครับ ติดหมุนด้านซ้าย ผนังด้านซ้ายก็ติดด้านซ้ายนะครับ จะเป็นหน้าโรงหนังโรงละครหรือว่าการใช้ไมโครโฟนเสียงดัง ๆ ติดได้เลยครับ ตัวนี้สามารถใช้งานหนักๆได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแนวลำโพงแนวคอลัมน์แบบโหดๆนะครับ สามารถให้เสียงแบบ ค่อนข้างแบบใหญ่นะครับ แล้วก็มีรุ่นที่ยาวกว่านี้ก็มีนะครับรุ่นที่ยาวกว่านี้ก็จะเป็นรุ่นขนาดใหญ่กว่านี้ก็มีเป็นพวก 602 นะครับ แล้วก็ 802 อันนี้จะเป็นรุ่น 502 ก็ขนาด 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว ใช้งานง่ายๆ เคลื่อนย้ายง่ายๆครับ แล้วก็ติดตั้งถาวรได้พ่นสีกันน้ำนะครับ กันน้ำระดับดีมากเลยนะครับ กันฝนสาดกันอะไรได้ติดที่ outdoor ได้อะไรได้ครับ นี่ครับ เซตหนึ่งครับ พร้อมขาราคาก็อยู่ที่ใบละ 9,900 เองนะครับ 9,900 ต่อใบนะครับ มีส่วนลดนะครับ ราคานี้มีส่วนลด นะครับ สเปคก็ ถือว่าคุ้มค่าในราคาที่ เป็นสเปคแบบ ยุโรปเลยนะครับ สเปคของเขาเดี๋ยวอ่านจากสเปคจริงเลยนะครับ สเปคจริงก็คือ peak ได้ 400 วัตต์นะครับ 91 dB นะครับ ค่า SPL นะครับ 117 dB เลยนะครับ ค่าความดังสูงสุดนะครับที่ 8 โอห์มนะครับที่ 8 โอห์มแล้วก็เสียงแหลมเป็นไทเทเนียมให้เสียงแหลมแบบสดใส แล้วก็ มี bucket เป็นไม้ M ตู้เป็นไม้นะครับ เป็นไม้พ่นสีอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นลำโพง horn อยู่ด้านในนะครับ เป็นขนาด 5 นิ้ว 5 นิ้ว 2 ดอกครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเสียงของเขาเป็นยังไงนะครับ เปิดเสียงให้ฟัง การติดก็ นี่นะครับแนวนอนนะครับ แล้วตัวโลโก้นี่นอนก็ติดนอนนะครับแล้วก็ หมุนโลโก้เอาครับหมุนเอา หมุนเอาครับหมุนได้ว่าถ้าติดแนวนอนก็หมุนถ้าติดแนวตั้งก็หมุนทางด้านนี้ครับ นะครับ แล้วแต่เราจะติดแนวเอียงแนวเอียงก็หมุนตามเอียงได้ครับหมุนเอาครับ นะหมุนโลโก้ได้ออกแบบมาให้หมุนได้ ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง <laughs> นะครับ มาเลย
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?
การติดก็ นี่นะครับแนวนอนนะครับ แล้วตัวโลโก้นี่นอนก็ติดนอนนะครับแล้วก็ หมุนโลโก้เอาครับหมุนเอา หมุนเอาครับหมุนได้ว่าถ้าติดแนวนอนก็หมุนถ้าติดแนวตั้งก็หมุนทางด้านนี้ครับ นะครับ แล้วแต่เราจะติดแนวเอียงแนวเอียงก็หมุนตามเอียงได้ครับหมุนเอาครับ นะหมุนโลโก้ได้ออกแบบมาให้หมุนได้ ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไง <laughs> นะครับ มาเลย
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?
เป็นไงบ้างครับ เสียงลายคอลัมน์แบบโหดๆนะครับ ใครบอกว่าลายคอลัมน์อ่ะฟังเสียงโหดๆไม่ได้มาเจอ Wharfedale Pro ตัวนี้แหละครับ ตัว 502 ตัวนี้นะครับ สามารถ เปิดเพลงเต้นรำได้เลยนะครับ ถึงได้บอกว่าเป็นแนวคอลัมน์แบบที่สามารถใช้แบบหนักๆได้นะครับตามประสบการณ์ก็จะเอาไปติดตั้ง ที่ถนัดที่สุดก็คือติดตั้งในโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์คริสต์นะครับ หรือว่าเป็นวัดหรือว่าที่ต้องการลำโพงที่ ขนาดมีไซส์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีไซส์ที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีความเป็นกระทัดรัดในตัว แล้วก็สามารถเปิดเสียงได้ดังนะครับ เปิดเสียงได้ดังมากๆ แล้วก็สามารถเสียงชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาลองเสียงไมโครโฟนกันดูนะครับ ว่าเสียงไมโครโฟนของเขาเนี่ยมันจะดังขนาดไหนนะครับ เสียงไมโครโฟนที่เราประกาศหรือว่าใช้ประชุมตามห้องขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะชัดมากนะครับ ชัดเป็นพิเศษเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ เช็ค เช็ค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 นะครับ เสียงไมโครโฟนชัดเจนแจ่มแจ๋วมากนะครับ ฮัลโหลเช็ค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 นะครับ ได้ความชัดเจนนะครับแจ่มแจ๋วนะครับไม่ใช่เฉพาะเสียงดนตรีอย่างดีอย่างเดียวนะครับ เสียง นี่ขนาดแค่ 2 ตัวเองนะครับ ก็สามารถใช้พื้นที่กว้างได้นะครับพื้นที่ที่ใช้เนี่ยครับ ก็ขนาด 10 เมตรคูณ 20 เมตร ใช้ได้เลยนะครับจะเป็นขนาดวัดหรือว่าศาลาหรือว่าเป็นห้องประชุมขนาด 20 เมตรคูณ 30 เมตร ก็ติดตามผนังไปได้เลยนะครับ ใช้งานแบบง่ายๆครับ นี่ครับ ติดแนวเอียง ติดแนวนอนนะครับแล้วจะติดแนวคว่ำนะครับ แล้วก็มีน็อต ยึดให้อย่างดีครับผม นะครับ จะติดตามมัสยิดหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ตามมัสยิดหรือว่าตาม ห้องประชุมต่างๆ แล้วก็งาน background music สามารถติดไปที่ผนังแนว loft ได้เลยนะครับ ข้างบนบนฝ้านะครับ ถ้าเรามีแบบเป็นปูนนะครับ สร้างแนวเป็นปูนแนว loft ขนาดแข็งๆเนี่ยนะครับ สามารถยึดไปติดข้างบนเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถส่งลงมาแบบลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วลักษณะเอียงนะครับ ลักษณะเอียงก็ได้ครับ ติดเข้าเป็น เข้ารูปกับเสานะครับ หรือว่าเข้ารูปกับขนาดฝ้าก็ติดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงอเนกประสงค์ เป็นแนวคอลัมน์ที่ให้ sound แบบหนักๆ แน่น ๆ ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เราได้ไลฟ์ตัวลำโพงตัว Wharfedale Pro รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น5205 205 205 205นี้ก็มีรุ่นธรรมดากับรุ่นที่เป็นแบบ transformer ในตัวนะครับ ก็จะเป็น body เดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็น transformer ในตัวเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย T นะครับ ลงท้ายด้วย T แล้วก็จะมีขนาดเล็กขนาด 6 นิ้ว ขนาด 8 นิ้วนะครับ ขนาด 5 นิ้ว แล้วก็มีขนาด 4 นิ้วด้วยนะครับ เป็น system ของเขาเลยเหมาะกับงานไอ้พวก commercial ที่ต้องการความสวยงามนะครับ ในห้องที่ต้องการความสวยงาม สำหรับวันนี้เราก็ไลฟ์ตัวลำโพง Wharfedale Pro นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับ ก็จะขอยุติการไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนสินค้าที่เราจะจัดจำหน่ายก็จะมีทั่วไปนะครับ ลองแวะเข้ามาดูที่ บริษัท Sound Republic ของเรานะครับ ที่ถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็จะมีให้ฟังว่าลำโพงของเราเนี่ย ที่ไลฟ์อยู่เนี่ย sound ของมันเป็นยังไงจริง ๆ นะครับ ลองเข้ามาฟังได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอได้รับความขอบคุณและสวัสดีครับ